เรื่องราวของความรักที่ถูกปิดบังและความลับที่ถูกซ่อนเร้นมีความสำคัญมากถึงขนาดไหนมาดูเรื่องราวของตามหารักที่เธอลืมที่จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องกล่าวว่าความรักไม่ใช่เพียงแค่ความง่ายๆตามหารักที่เธอลืมช่องวันสามสิบเอ็ดจะเป็นเรื่องราวของสาวกตัญญูขวัญเนตรที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงจนวันหนึ่งเธอได้รู้ความจริงว่าพ่อแท้ของเธอยังมีชีวิตอยู่แต่กำลังป่วยหนักจากนั้นเธอตัดสินใจเข้ากรุงเทพเพื่อตามหาพ่อแท้ของตัวเองซึ่งการเข้าถึงพ่อก็ไม่ง่ายเลยเธอต้องเจอกับลูกชายอีกคนของพ่อภากิ นอที่กลัวว่าขวัญเนตรจะมาปอกลอกพ่อที่กำลังป่วยหนักทำให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่กัดตัวฉกาจแต่ภารกิจตามหาพ่อก็ไม่ใช่เรื่องง่ายมีความซับซ้อนอยู่เบื้องหลังขวัญเนตรพบเบาะแสว่าความตายของแม่ของเธออาจมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังจึงทำให้เธอต้องสืบหาความจริงของเรื่องราวในอดีตความลับที่ถูกปกปิดไว้คืออะไร ความจริงที่ถูกซ่อนเร้นเหมือนกับการเล่นเกมหาคู่ของชีวิตที่เธอต้องตามหาและตัดสินใจเพื่อความรักและความจริงของชีวิตเองจะเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามและน่าสนใจมากๆคุณจะต้องติดตามละครตามหารักที่เธอลืมทุกวันจันทร์ตอน พฤหัสบดีเวลา สิบเก้านาฬิกาตอนแรกวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดซึ่งนำแสดงโดยนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากมายเช่นแจม รชตะเบส รักวนีและอื่นๆอีกมากมายคุณจะไม่พลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นและน่าติดตามนี้ได้ในละครตามหารักที่เธอลืมที่จะออกอากาศตอนแรกวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดและสามารถรับชมละครย้อนหลังที่แรกทาง TrueID ผ่าน สาม ช่องทางทั้งแอปพลิเคชันเว็บและกล่อง TrueID ที วี บี โอ เอ็กซ์ คุณจะพลาดได้ไงมาติดตามกันเลย